ตอนนี้นะฮะเราเชิญกันออกมาทั้งหมดเลยดีกว่ามามา มา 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 มาเลย
เรียกพวกเรามีอะไรหรือ
เรียกพวกนายมีอะไรหรือเปล่าไม่มี มาเชิญเชิญเชิญเราร้องเพลงร่วมกันให้มันเข้ากับงานวันนี้สักนิดหนึ่ง
ครับผม
เป็นงานวันลอยกระทงนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆชาวปากเกร็ดนะครับ
ครับครับ
มีชื่องานด้วยนะครับงานประเพณีลอยกระทงไทยมอญนครปากเกร็ด
เพราะอะไรครับ
ไหนใครเป็นไทยไหนใครเป็นมอญเนี่ย
ผมมอญนะครับ นี่ไปยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ เขาบอกว่ามอญน่ะฝั่งเกาะเกร็ดนั้นจะเป็นคนมอญ
ฟังเกาะเกร็ดนะครับ
ครับผม
ครับผม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นระหว่างคนไทยและมอญนะครับมาลอยกระทงด้วยกัน
อ๋อครับผม
ครับ ตอนนี้พวกเราหูเพียบไปหมดแล้วครับพี่
หูไม่ค่อยดีครับตอนนี้นะครับ <laughs> นะครับอ่ะร้องเพลงเรียกว่าเป็นเพลงประจำวัน
ทำไมต้องมายืนเป็นหมู่มวลเนี่ย
ลอยกระทงสักหนึ่งเพลงดีกว่านะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้ลอยกระทงก็แยกย้ายกันไปนะครับส่วนใครลอยแล้วก็กลับบ้านดีๆแล้วกันนะครับวันนี้
ขอเชิญน้องแก้ว ลงนะ
พี่จบยังเนี่ย
อะไรครับ
พี่กล่าวสุนทรพจน์อะไรเนี่ย
เตรียมมาจากบ้านนะ
จะลงผู้ว่าครับพี่
ครับผมจะลงแถวนี้ครับสจนะครับผมอ่ะเพลงนี้ดีกว่าครับเหมาะดี
เอายกแรงครับสายสเอวกันนิดหนึ่งอ่ะ
ฮิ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 
อ้าวเดี๋ยวให้ว่านร้องนำแล้วกันนะ
พี่ตุ้ยร้องเพลงนี้ได้เพราะมากครับ
เอาก่อนเลยเอา อินโทรยาวไป
จบกันพอดี
ขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงครับผม
Happy ลอยกระทง Day นะค
ลอยกระทงระวังเปียกกันนะคะ อ๋อไม่ใช่สงกรานต์เหรออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พัดชา เชิญเชิญ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว
ขอเชิญออกเที่ยว
ลำวงลำวงลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เรา
เอาเรามาลอยอีกรอบ
12น้ำลอย หลายใจ สนุกกันจริงว่าลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญ
ลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอให้ความสุขทุกคนครับพวกเรา ขอขอบคุณในที่นี้ด้วยครับผมขอขอบคุณเทศบาลเมืองปากเกร็ดครับขอบคุณนะครับเทศบาลขอบคุณครับ เฮ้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  ทงประมาณ800รอบได้แล้วนี่ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วเฮ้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  ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณแบรนด์ออฟเฟมด้วยครับเย้
ขอบคุณแบรนด์ออฟเฟมนะครับ เย้